สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิแคะแนวโน้มหุ้นวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน หกสี่ นะครับ มาวิแคะกันก่อนเปิดตลาดนะ โดยหุ้นที่เราจะมาดูกันก็จะมี COM7 KBANK KCE BDMS BBL TRUE IVL PTT JMART SCB นะครับ ก็ไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มต้นกันที่เซ็ตก่อนนะ ก็ทำไปทำได้ทำไปนะโอ้โห Market Maker เอาเอาเข้าไปนะ time frame หนึ่งชั่วโมงนี่แบบดูดิเนี่ยยังกับเส้นตรงอ่ะทำได้แบบเอานะ ไม่หลุด อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า ก็ถือว่าดีอ่ะนะ เราก็ดูหุ้นรายตัวไปนะครับ ซึ่งหุ้นรายตัวตัวแรกนี่น่าสนใจมาก น่าสนใจมากบอกเลยนะ ตัวนี้นะครับ sideway มาสักพัก sideway มาสักพัก แล้วก็แหมตอนนี้เนี่ยจะมาเจาะเบรกแล้วนะ จะมาเจาะเบรกนะ ตัวนี้ COM7 นะครับ คือถ้าถ้าสองเขียวนี่ผมว่ามีบั้งไฟแน่เลยเนี่ย ตัวเนี้ยนะ ก็นะเจ็ดสิบแปดบาท ถ้าพรุ่งนี้มีเจ็ดสิบแปดบาทนะเจ็ดสิบแปดบาทนี้จะเป็นสองเขียวแล้วนี่เลย ขึ้นยาวเลยนะสำหรับตัว COM7 นะเนี่ยเขาขึ้นเขาขึ้นแบบนี้นะนะครับ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ หกสิบแปดบาทห้าสิบ สตางค์แนวต้าน เจ็ดสิบแปดบาทยี่สิบห้า แปดสิบสาม นะ ตัวถัดไป KBANK ขาขึ้นนะครับ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทห้าสิบ สตางค์แนวต้าน หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ตัวถัดไป KCE นี่อ่านี่ไฮไลท์สีเขียวไว้เลยนะเนี่ย KCE เนี่ยสองเขียวแล้วอ่าสองเขียวแล้วนะครับ วาง stop loss ไว้ที่ แปดสิบหกจุดเจ็ดห้า นะ แปดสิบหกจุดเจ็ดห้า แนวต้าน เก้าสิบแปด เก้าสิบแปด นะครับสำหรับตัว KCE BDMS โอ้โหเจาะทะลุเหมือนกัน ตัวนี้เจาะทะลุเหมือนกันนะ ตัวนี้มาแมะมาแมะที่แนวต้านนะครับ ก็คือ ยี่สิบสี่จุดห้า นะ ยี่สิบสี่จุดห้า ถ้าผ่านไปได้นะ ยืนได้ ยี่สิบหกจุดห้า ตอนนี้คนที่มีของเลื่อน stop loss มาวางไว้ตรงนี้นะสำหรับ BDMS คือ ยี่สิบสามบาทห้าสิบ สตางค์นะ ยี่สิบสามบาทห้าสิบ สตางค์ตัวถัดไป BBL เป็นแนวโน้มขาขึ้นแต่ครับ แต่ว่ามีสองแดงมาแล้วก็พิจารณาขายทำกำไรบ้างเนาะหรือว่าวาง stop loss ไว้ที่ หนึ่งร้อย ยี่สิบสี่บาทห้าสิบสตางค์ถ้าหลุดก็ขายออกเนาะ ตัวไป TRUE อ่าสองเขียว TRUE มีสองเขียวนะเออเป็นสัญญาณ ของ ทางช่อง Money Better นะเนี่ยสองเขียวอ่ะนะเออนะสองเขียวมาก็ สามารถเข้าเทรดได้นะวาง stop loss ไว้ที่สามบาทหกสิบหกแนวต้านอยู่ที่สามบาทเก้าสิบแปดนะ ตัวถัดไป IVL สองแดงเออสองเขียวนี่ดีนะสองแดงนี่แย่นะก็ พิจารณาขาย ออกนะพิจารณาขายออกนะเพราะว่า มีโอกาสเป็นแบบนี้ นี่แบบนี้นะ ก็ระมัดระวังนะหรือว่าถ้าคุณยังไม่อยากขายก็ ถ้าหลุดสามสิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์ต้องไม่มีของแล้วอะสำหรับตัว IVL นะ ตัวถัดไป PTT อ่าเห็นไหม PTT คือยังอยู่ใต้ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้าฮะอย่าไปเทรดเขาเลยนะยังเป็นสีแดงด้วยนะก็นะ ปล่อยผ่านนะครับซึ่งผมก็งงนะบางบางคนเขาก็ชอบนะแต่ว่าแบบเออลองจริงๆก็ลองเทรดนอก กลุ่ม เซ็ตห้าสิบเซ็ตร้อยก็ได้นะมันมันมีหลายๆตัวนะที่มัน น่าสนใจนะจริงๆนะ ลองหากันดูลองศึกษากันดูนะครับตัวนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันตัวนี้น่าสนใจเหมือนกันตัว JMART เออ JMART นี่มาแมะตรงนี้แล้วนะ สี่สิบห้าบาทถ้าตบก็จะตบตรงนี้แหละ ใช่ <laughs> ปะเพราะอะไรนี่ไง เนี่ยมีติดตรงเนี้ย สองแนวนะ แต่ถ้าผ่านได้ก็ได้ฮือนะ ผ่านได้ก็นี่เลย ห้าสิบสามจุดสองห้า นะครับ ตอนนี้คนที่มีของเลื่อน stop loss ไว้ที่ อืม สามสิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์นะ สามสิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์ นะ โอเค ตัวถัดไป เอส ซี บี อ่า เอส ซี บี ก็ แนวโน้มขาขึ้นแหละแต่ว่าตอนนี้ย่ำละ สองแดงแล้วด้วยนะก็ คนที่มีของถ้าไม่อยาก ไม่อยากเขาเรียกว่าอะไรไม่อยากทนถือก็ขายทำกำไรได้นะครับหรือ ทนอีกหน่อยนะก็วาง stop loss ไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะ สำหรับ เอส ซี บี นะครับ โอเคก็ครบถ้วนนะครบถ้วนทั้ง ครบถ้วนทั้ง สิบตัวนะซึ่งตัวที่น่าสนใจก็ได้เน้นย้ำไปแล้วนะตัวนี้สวยนะ COM7 KCE นะ BDMS จ่อทะลุ อืม JMART จอทะลุนะครับเออหุ้นที่น่าสนใจมีเพียบเลยนะวันนี้เออ ตลาดแสดงว่าตลาดมันจะจะไปวะเนี่ยอันนี้ไม่รู้นะ เออนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากเรียนรู้ระบบเทรดแบบ Money Better นะครับก็สามารถสำรองที่นั่งได้นะครับมีเปิดสอนวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้านะตอนนี้จะเต็มละ นะครับสำรองที่นั่งได้ที่ ไลน์ แบบนี้ได้นะครับก็คือเอ่อสำหรับคนที่ ไลน์มาถามแล้วบอกว่าอันนี้คือ ก็ก็ก็ได้แค่นั้นนะครับแต่ว่าคือเราจะบุ๊กเฉพาะคนที่อ่า มัดจำอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าเราก็ต้องฟิกไว้ว่า เออมีจำนวนคนเท่านี้นะครับนะแล้วก็สิ่งที่จะได้ก็เหมือนเมื่อกี้ สัญญาณเหมือนเมื่อกี้ครับมันจะเห็นมีตัว pop up ใช่ไหมเมื่อกี้มี Bitcoin pop up ขึ้นมาให้อัตโนมัตินะ เอ่อ pop up ขึ้นมาให้อัตโนมัตินั่นแหละคือระบบของเรานะก็คือมันจะ advance กว่าที่ผมวิเคราะห์นะ มันจะ advance กว่าที่ผมวิเคราะห์นะคือว่าเราสนใจหุ้นตัวไหนเนี่ยมันก็จะ pop up ขึ้นมาบึ้ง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 ขึ้นมาให้เราเห็นเลย นะขึ้นมาให้เราเห็นเลยว่า ตัวไหนที่เราสนใจนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเอาให้ดูนิดนึงก็ได้ นี่ มันจะแจ้งเตือนขึ้นมาให้เราแบบนี้เลยปึ๊ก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  แบบนี้นะครับนะ ซึ่งบอกได้เลยว่าถ้าคุณทำงานประจำ คุณเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวก็ไม่มีปัญหานะหุ้นที่เราสนใจ เราไม่ต้องเฝ้าเขานะเดี๋ยวเขา เด้งปึ้งขึ้นมาบอกเราเฮ้ย เจ้านายซื้อได้แล้วเออเจ้านายขายได้แล้วอะไรมีคนติดตามให้เรานะครับโอเควันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ